กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดของวันนี้นะครับ ก็รีบไปเคลมกันนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
กราบ
กลับมาสู่ Summoner War นะครับ กับช่อง The Fat Betta Farm นะครับ Thailand นะครับ
พบกับ Summoner War อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เราเพิ่งไปรับ
ก็อันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับที่เราทำนะครับ
นี่ครับ
ก็ไปไล่ฆ่าบอสนะครับ
ตัวนี้ครับ
แล้วก็
ได้
รับความสำเร็จนะครับ
ไปแลกตัวนี้มานะครับ
ก็มีสกงสกอร์อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนะครับ ก็อันนี้ก็มีทุก week เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นอีเวนต์ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันมีทุกๆ
โอเค
week นะครับทุกๆอาทิตย์
เดี๋ยวเราจะมาเปิด scroll เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรา
ก็เป็น ภารกิจประจำอาทิตย์นะครับ
ไม่สะสม scroll นะฮะ ก็ได้ scroll มานะครับไปรับแรกมานะครับ
ก็ นี่เราจะมาเปิด scroll กันนะครับ
ก็มี นี่นะครับ scroll แสงมืดหนึ่งอันนะครับ scroll ธาตุไฟนะครับสิบนะครับธาตุลมหนึ่งนะครับ scroll ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ scroll ส้ม
เก็บไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่สะสมนะครับ
ก็มี scroll นี้อีกหกอันนะครับ
สำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าเราอยากมีตัวเก่งๆเราก็ต้องหาเปิดไปเรื่อยๆนะครับ
ดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้ ก็
ก็
เริ่ม
ตาม
จาก scroll ธาตุลมเลย
ภารกิจ
scroll ที่เราอยาก
ที่ทำกันไว้นะครับ
ก็จะมี
ว่าเราจะ
นี่เลย
ทำภารกิจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ของแต่ละอาทิตย์ เพราะว่าเรานะครับ
กับ
ไม่ได้เติมเงินอย่าง
โนบาระนะครับที่เราอยาก
พี่ๆเขานะครับ ที่เขามีเงินเติมเกมกันนะครับ ก็เราจะมาเล่นเป็นสายฟรีนะครับ
อ้าวอันเดียวก็ผ่าได้มา จัดไปสิ
อือหือ ตัวแรกก็มาเลยนะ
นี่ อ่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
นี่นะครับ
กอส้ม
สกอร์ชิ้นสองชิ้นก็ลุ้นได้นะครับ
อ่าไม่
ไม่ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันอันนะครับ
กอธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดมันสุดท้ายนะครับสกอร์ธาตุไฟ
ถ้าอยากจะปรุงอยากจะเปิดนะครับ
เราต้องการ
เปิดเลยครับ
นะครับ
ถ้ามันจะได้มันก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้ก็แล้วไปนะฮะ
ตัวนี้ไม่เอานะครับตัวนี้มีเยอะแล้วนะครับ ก็ย่อยไปหมดแล้วนะตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปิดธาตุไฟก่อนเลยไหมหรือว่ามาเปิดตัวนี้ก่อนเปิดนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ที่เราอยากได้นะครับมังกี้คิงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวป้องกันอย่างดีแล้วก็ตัวนี้นะครับโอเค ก็อาทิตย์ที่อาทิตย์ที่จะถึงนะครับ ก็จะมีตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ที่อยากได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสองตัวนะครับเอ่อฝั่งนี้ก็จะมีนี่นะครับที่อยากได้ ดราก้อนไนท์ครับ ธาตุลม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกัน อ่า ผ่านไปไม่มีอะไร จัดมาผ่าสักรอบหนึ่งหกอันเนี่ย ไม่ผ่า ผ่าแล้วมา โอ้โห มาแล้วหนึ่งตัว นี่ Sky Dancer เหลืออีกสองอันนะครับ โอเค ไม่ผ่าไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราได้มาหนึ่งในสี่ที่เราอยากได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นสกอร์ธาตุไฟนะครับ เราอยากได้ก็จะมีสามตัวเนาะ เมงุมิ ยูจิ และก็โกโจ ดูกัน เกลือ อ่า เราได้เกลือมานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว หมด ก็นี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของอาทิตย์นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันนะ ก็มี Surprise Shop นะครับ ที่จะมาอันนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็จะมี เอ่อ Quest อันนี้นะครับ ก็ให้เราไปทำภารกิจกันนะครับ ก็ จะได้ สกอร์แสงมืดนะครับหนึ่งอันนะครับ ก็ถ้าได้ครบสี่สิบเนาะ วงแหวนสี่สิบก็จะได้ สกอร์แสงมืด ตอนนี้เราได้สิบสี่แล้ว ก็ถ้าได้ถึงสี่สิบแล้วเราก็พอก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาสกอร์ส้มสองอันที่เหลือนะครับ โอเค ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ